ผมกลับมาเผชิญหน้ากับความกลัวผ่านการขึ้นเครื่องบินอีกครั้ง ซึ่งก็รู้ดีว่านี่จะเป็นด่านแรกในเกมของการเดินทางครั้งนี้ และทุกครั้งที่เราผ่านด่านที่ยากมาได้ ประสบการณ์ที่พร้อมจะรับมือกับโจทย์ยากในเลเวลอื่นๆ ก็ย่อมตามมาเป็นของแถม ผมขี่มอไซค์ที่เช่ามาจากในตัวเมืองเชียงรายมาตามเส้นทางที่วางแผนไว้ โดยมีความหนาวเย็นเป็นเพื่อนร่วมทาง เลยเลือกจุดแวะพักในระหว่างทางเป็นที่ให้คลายความเย็นสักหน่อย
ตอนนี้ก็อยู่ที่จุดชมวิวกิโลเมตรสิบสองนะครับ ก็คือระหว่างทางที่ จะขึ้นไปดอยผาฮี้นั่นเอง ก็แวะพักก่อน ขี่มอไซค์มาหนาวมากครับ ลมเย็น อากาศหนาวจริง รอบนี้มาไม่ได้ใส่ เสื้อกันหนาวมาด้วย ใส่มาแต่เสื้อคลุมนะฮะ ก็ ไอเราก็ไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ ก็ คงจะต้องทนหนาวอีกสัก พักใหญ่ๆเลยแหละ กว่าจะถึงที่ดอยผาฮี้นะฮะ
อากาศยังคงเย็นเรื่อยๆ ตามที่ตัวเลขอุณหภูมิในโทรศัพท์มือถือขึ้นแจ้งเตือน มือที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับลมเต็มๆทั้งสองข้างเริ่มชา ผมจึงค้นหาจุดที่สามารถแวะพักในระหว่างทางได้อยู่บ่อยๆ วัดพระธาตุดอยตุงก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจที่จะแวะมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนที่จะไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ในระหว่างนั้นผมสังเกตเห็นผู้คนที่เหมือนกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างด้วยความศรัทธา ซึ่งนั่นก็เพียงพอที่จะทำให้ผมหยุดคิดคำถามใดๆในช่วงขณะนั้น ผมเห็นว่าที่วัดมีเส้นทางที่สามารถเดินไปยังจุดชมวิวของวัดได้ ด้วยระยะทางที่ไม่ไกลและยังพอมีเวลาเยอะอยู่ ผมจึงตัดสินใจลองเดินไปตามทางดู
ลองมาเดินเล่นที่ จุดชมวิวของลานวัดนะฮะ แต่เขาเป็นทางเดินไปประมาณสามร้อยเมตร เห็นที่ป้ายเขียนบอกนะฮะ ไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นไง รอบข้างก็ อุดมไปด้วยป่าไม้ โดยล้วนนะฮะ ไม่เป็นเหมือน เส้นทางที่ พระที่นี่เขาใช้แบบ เดินปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้อากาศก็เย็นเหมือนเดิม หนาวมาก
ในชั่วโมงที่ไม่มีนักท่องเที่ยว ความสงบของวัดดูจะเด่นชัดมากขึ้นไปอีก ผมทอดสายตาออกไปตามลำพังพร้อมกับความเงียบในบริเวณนั้น เพื่อดูทิวเขาที่สูงต่ำสลับกันตามลำดับขั้น ก่อนจะเดินทางต่อไปยังดอยช้างมูบ ซึ่งเป็นที่ที่เราจะผ่านก่อนถึงจุดหมายของเราในวันนี้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยช้างมูบนะฮะ
อากาศค่อยๆร้อนขึ้นตามลำดับเมื่อเราอยู่กลางแดดบนภูเขา และบนดอยช้างมูบเองก็เป็นเช่นนั้น
เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นแนวเขตชายแดนไทยกับเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะฮะ ซึ่งฝั่งนู้นก็ดูเหมือนจะเป็นประเทศพม่าแล้วนะฮะ บริเวณนี้ก็เป็นเขตชายแดน เขาก็จะมีจุดตรวจอะไรอยู่บ่อยๆนะฮะ ก็เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้ว แต่อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นสถานที่ปฏิบัติการของทหารไทยเรานะฮะ
ผมเดินทางออกมาไกลจากบ้านมากขึ้นเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีรอยเท้าของผมได้ถูกสลักไว้บนดอยผาฮีเรียบร้อยแล้ว
รถจะไว้ไหนคะ
เอามอไซค์มาครับ จอดไว้เมื่อกี้ครับ อืม ห้องนี้ใช่ไหมครับ
เลือกเอา มีสองห้อง
อ๋อ วันนี้มี มีแขกมาพักไหมครับ
มีคมมา มีมาเต็มเลยเนี่ย
ผมเอาห้องนี้แล้วกัน
นี่ลูกค้าลืมไว้อะ
อ๋อ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะฮะ ที่รอดูผาฮี้โฮมสเตย์นะฮะ รอดูมีรอเรือการันด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่ามีความหมายแปลว่าอะไรนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์ที่เราจองไว้ล่วงหน้านะฮะ ก่อนจะมาถึง ซึ่งเขาก็เหมือนจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆด้วยนะ คือที่นี่รู้สึกว่าจะเห็นเขาตากเมล็ดกาแฟกันเยอะพอสมควรนะฮะ แทบจะทุกบ้านเลย เหมือนว่าที่นี่เป็นแหล่งกาแฟชั้นดีนะฮะ
เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเมื่อได้มาอยู่ลำพังในพื้นที่ที่ห่างไกลจากบ้าน จากผู้คนที่เคยรู้จักจนแอบคิดว่าถ้าหันไปข้างๆแล้วเจอคนที่รู้จักก็คงดี ในอีกด้านหนึ่งมันก็คงไม่ใช่ความเหงา แต่อาจเป็นความรู้สึกเดียวกันกับการที่เราออกมาจากหลุมหลบภัยที่คุ้นชิน เมื่อหลุดมาจากโลกเดิมๆแล้วความกลัวย่อมปะทะขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าเรามีความไว้ใจในธรรมชาติรอบตัว ทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นย่อมกลายเป็นเรื่องดีเสมอ เมื่อเราไม่ไปตีกรอบใส่มัน
ตรงนี้ก็เป็นวิวจาก ข้างหน้าห้องพักเรานะฮะ ก็จะเห็น ภูเขาทั้งสองลูกสองฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเหมือน รูตรงกลางนะครับ ที่มองไปเห็นพื้น แผ่นดินนะฮะ ซึ่งเป็นวิวที่ค่อนข้างแปลกและมีเอกลักษณ์มากฮะ คือ ผม อยากมาที่นี่เพราะวิวตรงนี้แหละ มันดูแบบ เจ๋งดีอะ มีเอกลักษณ์ดีไม่เหมือนที่อื่นนะ ก็ ตอนนี้อากาศยังเย็นๆอยู่นะ ลมก็มาเรื่อยๆ คาดว่าคืนนี้น่าจะหนาวแน่นอน
จากการที่เห็นชาวบ้านตากเมล็ดกาแฟรอบๆบริเวณ ความสงสัยของผมก็เริ่มทำงานมากขึ้นอีก เมื่อได้พูดคุยกับพี่เจ้าของโฮมสเตย์
กาแฟทำเองหมดเลยฮะในหมู่บ้านนี้
กาแฟ อืม มี มันมีต้นไหมครับ
มีครับมี
อยู่ อยู่ตรงไหนผมอยากเห็นมากเลย
กาแฟต้นเหรออ๋อ
พวก พวกต้นอ่ะ
เนี่ยมาครับเดี๋ยวผม
คือผมเห็นเขาตากกันทุกบ้านเลยนะ
ก็ก็อาชีพหลักกาแฟอยู่แล้วครับ
อ๋อ แถวนี้
ในหมู่บ้านนี้อาชีพหลักกาแฟเนาะ และที่พรุ่งนี้เช้าได้กินอยู่ผมโค้ไว้สดๆตรงนี้
อืม อันนี้คือพี่ทำทำเองเลยใช่ไหมพี่
ผมทำไว้เดี๋ยวไว้กิน ทำเองหมดเลยครับให้หลานไปคั่วที่ในสวนแค่ในในหมู่บ้านนี้เขาไม่คั่วครับ
อ๋อ ครับ ครับผม
แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากินดู
อ๋อ ได้ได้ ผมกินอยู่แล้วกาแฟ
<laughs> ครับ
ชอบอยู่แล้ว
กาแฟให้ให้อยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
ครับ อันนี้พี่เป็นคนดูแลที่นี่เหรอครับ
ครับไม่ผมเป็นคนเจ้าของครับผม
อ๋อ พี่เป็นเจ้าของเลย
ชื่อผมเลยครับที่ตีไว้เนี่ย
รอดูใช่ไหมครับ
ครับครับชื่อผม
อ๋อเป็น พี่ชื่อรอดู
ครับ
อืม
ลูกตาลูกให้ตาให้ผมผมว่าเขียนหนังสืออ่านหนังสือไม่เป็นแค่ไหน
อ๋อ
<laughs> แล้วลูกดูแล
มันมีความหมายไหมครับ รอ รอดู
ก็ดูมีครับมีเนี่ยโต๊ะกาแฟ
อ๋อ อัน อันนี้ใช่ไหมครับ ต้นกาแฟ
ครับผมครับก็ตอนนี้เก็บเก็บหมดแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยครับ
แล้วเมล็ดมันเป็น
นี่มันเล็ก
อ๋อ อัน อันนี้คือเมล็ดมันใช่ไหมครับ
มันเล็ก ใช่ใช่ใช่
ขั้นตอนมันยังไงนะครับ เก็บ
ครับตอนเป็นยังไงตัวตอน เก็บมาแล้วเป็นสี
อ๋อ
คือสี ข้าง ข้างบ้านผมติดไว้ตั้งไว้อยู่
อืม
เดี๋ยวพาไปดูท่านครับในบ้านไปครับ
ได้ได้ได้แจ๋วเลยครับ
ผมขึ้นซ้อนมอไซค์ไปด้วยความงงปนแอบสงสัยว่าทำไมพี่เขาถึงใจดีขนาดที่พาผมไปดูกระบวนการผลิตกาแฟของชาวบ้าน
เนี่ย
แล้วเขาดูยังไงว่าถึงสุกไม่สุกอะครับ
นี่แดงอะไร
แดงคือสุกใช่ไหมครับ
นี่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 เขาเรียกไม่ยังไม่สุกครับ
อ๋อ แดงคือสุก
ครับ
อืม
แดงคือสุกแล้วก็
แล้วก็เก็บได้เลย
ใช่ครับพอจะเกณฑ์แล้ว
อืม คือพรุ่งนี้เราได้กินแน่นอนใช่ไหม
ได้กินแน่นอนได้กินแน่นอนผมโคไว้
โอเคครับจัดไปครับ
แค่ไม่กี่วันข้างในโคไว้สดๆถ้าว่าเก็บไว้เป็น หลังจากเดือนก่อนนี่ไม่อร่อยนะกาแฟนะ
อ๋อ อันนี้สดๆเลยใช่ไหม
สดๆเลย
แจ๋วเลยครับ
สามวันก่อนเนี่ยนี่สวนของผมเลยนี่นี่สวนของผมเลย
อืม
นี่สวนพี่เลย
อืม
ตั้งแต่ ต้นเล็กจีขึ้นมานี่ของพี่ของพี่หมดเลยตั้งแต่ที่เขามีจูที่
โอ้ ครับ
เขียวๆน่ะ
ตรงนี้ก็ตากไว้
นี่ของผู้ใหญ่ไม่ใช่ของผมของผมอยู่ในเตาไว้ในบ้านแล้วก็
อ๋อของผู้ใหญ่ ผมผมขอลองดูทางนี้หน่อย
ได้
แล้วตากตาก
ใช่
กี่วันนะพี่
โอ้ต้องไม่แน่ไม่นอนก็ฟ้า
อ๋อ
ถ้าว่า แรงแดดไม่แรงก็ ไม่ได้ต้อง
โอ้
นี่เขาเรียกว่ากะลานะครับเราสีสายอีกทีนะ
อืม
ตามแม่
อันนี้กินได้เหรอพี่
เมื่อกี้ไม่ได้ต้องเคี่ยวก็กะดูว่าแห้งแล้วไม่แห้ง
อ๋อ
ถ้าว่ากลับแล้ว อ่อนลงไปนี่ถือว่าไม่แห้งนะ
อ๋อ
ถ้าว่าเรากะแล้ว กะไม่เข้านี่แห้งแล้ว
อืม
อย่างนี้นะครับเรากาแฟนะครับ
เขาดูกันอย่างนี้
นี่
แห้งไม่แห้งใช้กัดเอา
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ก็ความชื้นว่ามีที่ว่ามีเก้าสามถึง สิบเอ็ดเนี่ยครับ ตอนสีสีสายอีกทีมีเครื่องสีอีก
อืม
เขาเรียกว่านี่สีสายนี่กะลา
อืม อยู่ที่ความชื้นความอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ความชื้นมีที่ว่าอยู่ครับเก้าสามประมาณเก้าสามถึงสิบเอ็ดสามที่จะจะได้
อืม อ๋อ
เสร็จแล้วก็ต้องแช่ไว้ในบ่ออย่างเงี้ย ที่ข้างบนลอยนี่ตากทีนึงครับ
อ๋อ เอาทิ้งใช่ไหมครับ
ที่ถ้าว่าใส่น้ำแล้วลอยลอยข้างบนนี่ทิ้งแล้วก็
อืม
ข้างล่างมีเมฆอย่างนี้นะครับแล้วข้างล่างมีเมฆรอไว้ถึงสองคืนถึงจะล้างล้างเสร็จแล้วตัดไปตากตรงนั้น
อืม อ๋อ เส้นทางที่สามารถเดินเล่นได้ในบริเวณรอบๆหมู่บ้าน จูงใจให้ผมก้าวขาออกจากที่พักมาเดินสูดอากาศและสำรวจชีวิตของผู้คน ในช่วงเย็นของหมู่บ้านดูจะยังคึกครื้นไปด้วยผู้คนอยู่ ทั้งชาวบ้านที่ขายของกัน และนักท่องเที่ยวที่สนใจในสินค้านั้นๆ ต่างพากันมาเลือกซื้อด้วยความสนใจ ที่นี่ดูจะเป็นหมู่บ้านที่มีความสวยงามซ่อนอยู่ทุกซอกมุม เพราะไม่ว่าจะเดินไปในทางไหน ก็มักจะเจอมุมที่สวยและมีเอกลักษณ์เสมอ คือหมู่บ้านนี้ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ได้แต่กลิ่นกาแฟนะฮะ คือถ้าคนไม่ชอบกินกาแฟแล้วมาที่นี่เนี่ยคือ อาจจะอยู่ไม่ได้นะฮะ ผมเดินกลับไปยังที่พักโดยผ่านมุมเดิมในช่วงเวลาที่ต่างออกไป พร้อมดูคล้ายจะถูกระบายสีใหม่โดยธรรมชาติ ความเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมแสดงออกมาในทุกช่วงขณะ เพียงแค่บางทีเราอาจลืมใส่ใจกับสิ่งที่ธรรมชาตินั้นต้องการจะอธิบาย
ข้าวเยอะมากเลยพี่
เขาไม่เป็นไรกินไม่หมดไม่ว่า ขอให้กินอิ่มแล้ว
<laughs>
กินให้จนก่อน
อิ่มแน่นอน
ครับ นี่นะซุนเนาะนะซุนมะละหวาน
อืม
นี่เก็บตรงเนี้ยที่ปลูกไว้ตรงเนี้ย
อันนี้มันคืออะไรฟัก
คือมะละหวานฟ้าฟ้าใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
มะระเหรอครับ อ๋อ อืม
กับข้าวที่ถูกตักเรียงไว้อย่างเต็มที่ดูจะไม่เหมาะกับคนที่มาคนเดียวอย่างผมสักเท่าไหร่ หนาวมากครับตอนนี้ ประมาณ สิบสอง องศานะ ในตอนเช้าของที่นี่ ผาฮี้นะฮะ แล้วลมแรงด้วย คือ นี่คือผลของการไม่เตรียมเสื้อกันหนาวมานะฮะ แต่ดีนะข้างในห้องมีผ้าห่มหนาพอสมควร นอนสบาย แต่ข้างนอกนี่ ออกมานี่แทบตายนะฮะ ลมแรงจริงฮะ แสงข้างหลังนี่สวยมาก แสงของเช้าวันใหม่นะฮะ อากาศที่หนาวเย็นจนทำเอาไม่อยากจะโดนน้ำเลยแม้แต่น้อยแบบนี้ ถ้าได้จิบกาแฟร้อนๆสักแก้วก็คงดี นั่นจึงทำให้ผมรอมื้อเช้านี้อย่างตั้งใจ
เหมียว อืมอืมอืมอันนี้คือ
อันนี้ข้อเข้มนี่ข้อกลาง
อ๋อ มันมันต่างกันตรงความเข้มของกาแฟ
อันนี้นี่ของกว่า
ผมกว่า
นี่อ่อนกว่า
อ๋อ
นี่ของกว่า
งั้นลองลองคั่วกลางดีกว่า
ส่วนใหญ่เขา
<laughs> คั่วกลางใช่ไหมครับส่วนกาแฟดำ
ครับครับ
ผมนั่งกินตรงนี้ก็ได้ครับ ครับ ลองลองชิมกาแฟที่ เขาปลูกกันเองที่นี่นะฮะเป็นพันธุ์อาราบิก้านะฮะ เป็นกาแฟดำกลิ่นหอมมากครับ ถือว่าเป็นกาแฟสดๆของจริงเลยนะ สดจาก สวนจากไร่ของที่นี่เลย
จุดที่สามารถมองเห็นวิวกว้างๆได้มักจะเป็นที่ที่เห็นผมอยู่ตรงนั้นได้บ่อยๆและเพื่อที่จะได้สำรวจรอบๆหมู่บ้านนี้อย่างครบถ้วนอีกครั้งพี่เจ้าของที่พักก็อาสาพาผมไปส่งยังสะพานไม้ไผ่ของหมู่บ้าน
โอ้ทางโหดเหมือนกัน
พอโลโยเข้ามาไม่ได้เขาไม่ให้เข้าถนนมาแข่งไงล่ะ
อ๋อ ที่นี่ปลูกสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหมครับ
ให้ลูกค้าดูแล้วก็เก็บเองแล้วขายเอง
แล้วก็เก็บกิน อ๋อ
ณ สะพานไม้ไผ่ในเวลาที่แสงแดดจ้าแบบนี้คงไม่เหมาะที่จะเดินเล่นสักเท่าไหร่แต่ไหนๆก็มาถึงที่แล้วเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวเดินสำรวจสักหน่อยก็ไม่เสียหาย
อันนี้คือคนในหมู่บ้านมาช่วยกันสร้างเหรอพี่
ไม่ใช่ครับสมบูรณ์คนไทยลงทุนเอง
ตรงเนี้ย อ๋อลงทุนเอง
ลงทุนเองแล้วว่าที่เราได้เก็บนี่เก็บเอง
อ๋อเก็บเองไม่เกี่ยวกับหมู่บ้าน
เพราะเรา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสมบูรณ์คน
ครับ
ทุกอย่าง ของใครของมัน
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าอะไรทำให้ผมรู้สึกสนุกเวลาได้มาในที่ต่างถิ่นที่ห่างไกลจากเคยอยู่เพียงลำพัง ซึ่งทุกครั้งที่ได้ออกมาผจญโลกข้างนอก ความรู้สึกไว้วางใจมักจะปรากฏขึ้นในทุกครั้ง นั่นคงง่ายต่อการเชื่อมต่อกับผู้คนรอบตัว จนบางทีก็ทำให้ลืมไปว่าสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องจากลาไปสู่จุดสตาร์ทใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่ดี